นะครับนี่ครับร้อนๆเลยนะครับทางอาจารย์เขาพรมไปได้ยังไงครับพ่นไปได้ยังไงครับ พ่นใส่ขาผมและรักษาเลยครับยังร้อนเลยครับ ท่านผู้ชมโอ้โห อันนี้ไม่ใช่อุตริหรืออะไรนะครับนี่คือเป็นของจิต จิตนะครับจิต จิตและสมาธินะครับ ถึงจะ นะครับมาจากเตาเลยนะครับ มาจากเตาเลยอาจารย์แก้ว พ่นเนี่ยครับ คิดดูนะครับ นะครับนี่ครับ โอ้โหนี่ยังสะดุ้งเลยนะครับ นี่ครับ โอ้โหนี่ถือว่าเป็นบุญตาของผมนะครับอีก อีกแบบหนึ่งนะครับ นะครับเนี่ยครับเอาออกมาจากเตาเห็นเห็นเลยนะครับนี่ นะครับ นี่ครับโอ้เดือดเดือดเลยนะครับนี่ยังเดือดอยู่เลยนะครับ ท่านผู้ชมนี่โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวให้ดูความร้อนสะดุ้งเลยนะครับนี่แหละครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ